สวัสดีครับ ผมวรรณ มนุษย์ไม่อาจฉลาดไปกว่าชีวิตตัวเอง จึงดำเนินชีวิตด้วยการผิดทิศผิดทางอยู่เสมอ แต่กว่าจะเข้าใจชีวิตก็ต้องพบกับปัญหาเสียก่อน แต่ก็ยังดีกว่าคนที่คิดแล้วไม่ทำ กับคนที่ทำโดยมีกรอบความคิดครอบงำตลอดเวลา ในหมู่บ้านที่ผมอยู่ มีเด็กวัยรุ่นหลายคน หลังจากเขากลับจากโรงเรียนเขาก็มาปั่นจักรยานกัน สำหรับผมก็เดินออกกำลังกาย สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่าเด็กเหล่านี้ไม่มีใครใส่นาฬิกาสักคน แต่สำหรับผมถ้าจะดูเวลาก็ต้องหาอะไรที่บอกเวลามาใส่ ผมถามเด็กจึงทราบว่าไม่ใช่เขาใส่ไม่ได้ หรือมีใครมาห้ามเขา แต่เขาเลือกที่จะไม่ใส่มันเอง เด็กยุคนี้สามารถดูเวลาได้ทุกหนทุกแห่งและทุกที่ เด็กบางคนยังยกมือถือให้ผมดู และบอกว่านาฬิกาเป็นอุปกรณ์เพียงอย่างเดียว สู้มือถือไม่ได้ ดูได้ทุกอย่าง ผมก็มาคิดดู ผมก็มีมือถือเหมือนกัน ทำไมเราไม่ทำเหมือนเด็ก หรือเราคือคนโคม่าในยุคดิจิตอล หรือว่ามันเป็นความเคยชินกรอบความคิดที่ฝังอยู่ในหัวสมองของผมตลอดเวลาหรืออย่างไรมีพระอาจารย์หลายท่านได้สอนเรื่องกรอบความคิดของคนเรา โดยท่านเล่าเรื่องการขนหินกองใหญ่ ระหว่างพระห้ารูปกับวิศวกรห้าคน พระห้ารูปเมื่อได้รับคำสั่งก็เข็นรถเข็นไปขนหินทันทีจนเสร็จ เมื่อมาดูวิศวกรป่านนี้ยังนั่งถกกันอยู่เลย เพราะทุกคนต่างมีกรอบความคิด หรือนี่คือวิกฤตทรัพยากรมนุษย์ เราสนใจแต่วิกฤตทรัพยากรธรรมชาติโดยละเลยสิ่งที่ย่ำแย่พอๆกันก็คือวิกฤตทรัพยากรมนุษย์ การศึกษาทั่วโลกขีดเส้นให้เด็กเดิน จึงทำให้คนออกห่างจากพรสวรรค์ของเขา ทำให้เด็กไม่สามารถค้นหาพรสวรรค์ที่แท้จริงของเขาได้ ในโลกแห่งความเป็นจริง จึงมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่มีความสุขกับงานที่เขาทำ เพราะเขาไม่ชอบ ยิ่งปัจจุบันโลกเปลี่ยนไป ความสงบในอดีตไม่อาจเทียบได้กับความดุเดือดวุ่นวายในโลกปัจจุบัน การที่เราจะคิดใหม่ทำใหม่ปลดแอกตัวเอง จึงเป็นไปได้ยาก ยกเว้นเราจะเปลี่ยนระบบความคิดทั้งหมด อย่างเช่น มหาวิทยาลัยควรเริ่มตั้งแต่เด็กอนุบาล ไม่ใช่เอากรอบการศึกษามาครอบงำเขาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเขาโตผมชอบความคิดของคนญี่ปุ่นที่ว่าถ้ารู้จักใครให้ถือเสมือนว่าได้พบเขาเพียงครั้งเดียว สนใจคนที่อยู่ตรงหน้า ทำงานโดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อม และไม่ต้องรอคำชื่นชมจากใครงานที่คิดว่าจะสร้างความสุขให้เราก็อาจจะเป็นภาพลวงตา เราควรสร้างความสุขในแนวทางของเราเอง แต่มีเงื่อนไขว่าเราต้องยอมรับตัวเอง และปลดปล่อยกรอบที่เรามีอยู่ให้ได้ แล้วค่อยคิดใหม่ ถ้ามองในแง่จิตวิญญาณความสุขก็อาจจะเกิดจากคุณค่าที่เราได้สร้างขึ้นมาเช่นผมเอาข้าวไปให้ท่านหนึ่งจานถ้าท่านอิ่มอยู่ข้าวนั้นก็จะไม่เกิดคุณค่าใดๆแต่ถ้าท่านกำลังหิวโซข้าวจานนั้นก็จะมีคุณค่ามหาศาลสิ่งที่เราทำนั้นก็ต้องคิดว่ามันมีคุณค่าหรือประโยชน์กับคนอื่นอย่างไรโดยเฉพาะคนใกล้ตัวคนในครอบครัวบริวารของเราเมื่อเราทำไปแล้วพวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรแต่คนส่วนมากมักคิดว่าเมื่อฉันทำไปแล้วฉันจะได้อะไรกลับมาที่ถูกต้องคิดว่าเราทำไปคนอื่นได้ประโยชน์อย่างไรท่านผู้ชมครับแม้เราคิดว่าเราจะเป็นผู้ให้แต่ฝ่ายเดียวแต่ชีวิตเป็นเรื่องแปลกเพราะถ้าเรายิ่งให้ใครไปก็จะได้สิ่งชดเชยกลับมาเป็นทวีคูณถ้าเราแก้ปัญหาให้ใครก็เท่ากับแก้ปัญหาให้กับตัวเองด้วยธรรมชาติก็เป็นเช่นนี้ครับถ้าท่านลงไปในสระและผลักน้ำออกจากตัวน้ำก็จะไหลเข้าตัวมากกว่า เช่นการทำคลิปของผมผมได้นำความรู้ต่างๆใส่ไว้เพื่อหวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนผมเริ่มทำคลิปตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างจนกระทั่งปัจจุบันพอเข้าใจและก็ยังมีภาระที่จะต้องพัฒนาและปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆณจุดที่คุณยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นจุดใดก็ตามถ้าคุณอยากทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ต้องทำสองข้อข้อแรกคือให้คิดถึงตัวเองน้อยๆหน่อยตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดโดยไม่ต้องสนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างข้อสองขอให้คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านชีวิตคุณมาบนโลกใบนี้ล้วนมีบุญคุณกับคุณจึงขอให้คุณมอบความรักและแสดงการขอบคุณให้พวกเขาพวกมันและทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตก็จะดีขึ้น ไม่มีปัญหาใดแปลกใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้จึงเต็มไปด้วยผู้มีประสบการณ์ท่านจึงจำเป็นต้องเปิดใจให้กว้างเพื่อรับฟังแล้วชีวิตท่านก็จะก้าวหน้ากว่าใครๆ